สวัสดีค่ะ เอส พี พรพร Family วันนี้เดินทางมา ทำธุระในเมือง ตอนนี้อยู่ถนนวชิรปราการหรือถนนสายล่างค่ะ เสร็จธุระแล้วก็ กำลังจะกลับเลยเก็บภาพบรรยากาศ การเดินทาง ด้วยเท้า ตรงนี้คือ วชิรปราการหรือว่าถนนเส้นหน้าเก๋งค่ะ ก็เดี๋ยวข้ามถนนกันนะคะ เราไปทางตลาดผ้า เดินทางไปด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นตรงมุม ค่ะ ตรงโค้งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวไปทางตลาดผ้าค่ะ จะพาเดินเที่ยว ว่าใครมาชลบุรีได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ตรงถนนตรงนี้เป็นเส้นเล็กๆ รถ สองแถวโดยสารก็จะเข้าทางซอยนี้ค่ะ จากถนนวชิรปราการมา รถที่มาจากบางแสนนะคะ ก็จะมาเส้นนี้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ เอส พี พรพรเดินเท้าค่ะ เก็บภาพเป็นคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่าน นี่ ภาพไม้ชมว่าในซอยนี้ มีอะไรบ้าง นี่มาถึงตลาดผ้าแล้ว ผ้าเยอะมาก นี่ก็ ค่ะ ในซอยนี้ก็เดินเข้าไปได้ค่ะ เป็นผ้าเหมือนกัน นี่ สองข้างทางก็จอดมอเตอร์ไซค์ได้ มีร้านขายของเหมือนกัน นี่ก็ผ้าอีก
เดี๋ยวหนูเดินมาเอาได้ไหม
สลับมีร้านทอง
โอเค
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไทยพาณิชย์ ถัดมาก็เป็นวัดกำแพงค่ะ ร้านขายรองเท้าก็มี อันนี้ก็อีกซอยหนึ่งมีของสดด้วยค่ะในซอยนี้ มีของเยอะเลย อันแล้วซื้อขนมดีกว่า ชอบกินอันนี้ <laughs> อันนี้กล่องหนึ่งค่ะ อ่าสามสิบค่ะ นี่ได้แล้วขนม ไปกันต่อค่ะ นี่ก็ร้านขายผ้า นี่ แว่น ร้านทอง โอ้โห นี่มีผ้าเยอะมาก <laughs> นี่ นี่ ตรงข้างหน้านี้เขาเรียกถนนสายกลางสายที่จะไปหน้าวัดใหญ่ค่ะ ก็ อย่าไปหน้าเฉลิมไทยกับ เอส พี พรพรนะคะ แล้วก็จะข้ามถนนกันอีกทีหนึ่ง นี่คือ ถนนสายกลาง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆนั่นคือวัดกลางค่ะ วัดกลางเราข้ามถนนกัน เดี๋ยว พาชมสองข้างทางเหมือนเดิม ที่จะไป ออกตรง ห้างเฉลิมไทย นี่ ว่าช่องร้านนี้ก็อร่อยค่ะ เขาบอกว่า เขาปรับราคาตั้งแต่หนึ่งหก หกห้า เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่สุดตลาดผ้าก็จะมาเจอวัด อันนี้วัดเครือวันนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้าย ดูป้ายกันก่อน อันนี้คือวัดเครือวัน แล้วก็นี่ค่ะ เรามา อักขระ หลวงพ่อแก้วนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ก็ ไปกันต่อค่ะ เดินผ่านหน้าวัดเครือวัน เดี๋ยวไปออกตรงข้างเฉลิมไทย หน้าวัดก็จะมีขาย ขนมขาย สร้อย นี่แล้วก็มีพวงมาลัย เดินไปที่เงียบคือเหนื่อย <laughs> มีเหนื่อยนิดหน่อย เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงข้ามตรงนี้ นี่ก็เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ หน้าห้างตรงนี้ก็จะมี เป็นแผงเช่าพระค่ะ นี่ แผงเช่าพระของชลบุรีมาตั้งรวมกันเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็ ร้านซ่อมรองเท้า นี่ ก็ มีของขายเยอะแยะเลยค่ะ นี่เราเจอน้องแมวด้วย <laughs> นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ นี่ แผงเช่าพระอยู่หน้าห้างนี้นะคะ นี่ วิกตอรี่เซ็นเตอร์ นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง มีแผงเช่าพระ ก็เยอะมากๆอยู่ค่ะ ไปต่อค่ะ เอส พี พรพร พาเดินต่อไปหน้า เฉลิมไทย นี่ ฝั่งตรงข้ามนี้เป็นรถสองแถว ที่จะไป ทาง บางแสนค่ะใครไปเที่ยวบางแสนก็มาต่อรถตรงนี้ได้เลยค่ะมารถโดยสาร รถทัวร์รถตู้ออกลงหน้าเฉลิมไทย แล้วก็ขึ้นรถตรงนี้ได้เลย ถึงแล้วเฉลิมไทย นี่คือประตูหลังของเฉลิมไทย เวลาเปิดคือเก้าโมงครึ่ง ถึงสองทุ่ม แต่วันนี้ไม่ได้มาเข้าห้าง <laughs> มาทำธุระธนาคารเสร็จแล้วก็ ถือโอกาสเก็บภาพคลิปวิดีโอมาฝากค่ะ ตรงนี้ก็จะมีผ้าเหมือนกันนะคะ เป็นชุดนักเรียนนักศึกษาเต็มเลย ใครอยากได้ใช้ไหนมาวัดมาเลือกได้เลย เท้าสวยๆ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์อาหาร หน้าห้างเฉลิมไทย นี่ อันนี้ทางเข้าทางนี้เปิดแล้ว มันจะมี เค เอฟ ซี อยู่ค่ะ นี่ ตรงนี้คือ ถนนสุขุมวิทค่ะ สะพานลอยข้างบน ถ้ามาจากฝั่งนู้นก็ ขึ้นสะพานลอยมาได้ทั้งสอง ทั้งสองข้าง หรือฝั่งนี้ก็ขึ้นได้ แล้วก็ อีกฝั่ง ตรงนู้นก็ขึ้นลงได้ แล้วก็ขึ้นมา แล้วถ้าเราจะลงฝั่งนี้เราก็ลงตรงนี้ หรือว่าจะ เดินเข้าในห้างผ่านตรงสะพานลอยนี้เลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือห้างเฉลิมไทยชลบุรี เอ พี พรพร Family ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ